กันว่าวันนี้ผมเล่นเป็นแบบไหนนะครับผม อ่า นี่ก็กดเข้าไปเลย นี่นะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นภาพรวมแสดงรายได้นะครับผม ตอนนี้กำลังฮวบเลยนะ อ่า แต่ว่าก็เพิ่งตั้งไปนะครับผม อ่า มีถูกมาด้วยนะ
ว้าว
อ่า นี่นะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นประวัติการเล่นของผมนะ อ่า โอ้ก็แดง แดงไปหลายไม้อยู่นะ เออ ได้ไม่ยาก เพราะว่าเราเนี่ยเลือกเล่นเนี่ยหลายไม้อยู่นะ อ่า ถือว่าเป็นการ save ไปในตัวเลยนะครับผม อ่า เล่นน้อยก็ความเสี่ยงสูง เล่นเยอะก็ความเสี่ยงก็ต่ำๆลงมาตามที่เราตั้งๆไว้นะครับ อ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้
พักหนึ่งนะครับผม อ่า เอาให้มันครบไปเลยนะครับ จริงๆเนี่ย เก็บแบบเนี้ยมันจะเร็วนะครับผม อ่า สูตรเนี่ยเร็วเพราะว่าผมเคยลองแล้วนะ อ่า มันก็เก็บได้เร็วอยู่นะครับ แต่ว่าวันเนี้ยมันดันแตกอะ เออ มันแตก อ่า ก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า เงินน้อยก็คือ
ดูดีกว่า ได้ยังไง โอ้ เขียวรัวๆนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม แอดเดชิโมนะครับผมมาวันนี้เราอยู่กันในบอท เอ ไอ บอทรูเล็ตนะครับผมอ่ะอันนี้ผมได้ตั้งค่าเอาไว้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งค่ากันว่าวันนี้ผมเล่นเป็นแบบไหนนะครับผมอ่ะนี่ก็กดเข้าไปเลย นี่นะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นภาพรวมแสดงรายได้นะครับผมตอนนี้กำลังฮวบเลยนะอ่ะแต่ว่าก็เพิ่งตั้งไปนะครับผม อ่ามีถูกมาด้วยนะ
ว้าว
อ่านี่นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นประวัติการเล่นของผมนะอ่าโอ้ก็แดงแดงไปหลายไม้อยู่นะ เออแดงไปหลายไม้อยู่นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเลือกเล่นเป็นรูปแบบการเล่นเนี่ยคือล็อกโซนหนึ่งนะครับผมรูปแบบการเดินเงินเนี่ยก็จะเป็น สามเอ็กซ์ กำหนดเองนะครับผมอ่า step การเดินเงินเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ สิบเอ็ด ไม้นะครับ อ่ะวันนี้เราใช้ทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมกำไรเราตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน เช่นกันนะครับอ่ะตอนนี้กำไรเรามาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว อ่ะ รูปแบบ เอ ไอ เนี่ยก็จะเป็น L เท่ากับ L บวก W เท่ากับ W นะครับผมอ่ะ ก็มีหลายรูปแบบการเล่นนะอ่า เอ ไอ ก็มีหลากหลายตัวให้เลือกเล่นนะครับผมอ่าสามารถถ้าใครแบบว่าเหมือนอ่ะถ้าใครแบบว่าไม่รู้ว่าต้องตั้งหรือเลือกอะไรยังไงเนี่ยสามารถเข้าไปดูในกลุ่มได้นะครับผมมีพี่ๆเขาตั้งแล้วก็เขาก็ลงแชร์ๆกันไว้นะครับผมอ่าตอนนี้กำไรของเราเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วนะครับ อ่าเราตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ไม่ยากนะครับผมอ่ะน่าจะได้ไม่ยากเพราะว่าเราเนี่ยเลือกเล่นเนี่ยหลายไม้อยู่นะอ่าถือว่าเป็นการ save ไปในตัวเลยนะครับผมอ่าเล่นน้อยก็ความเสี่ยงสูงเล่นเยอะก็ความเสี่ยงก็ต่ำๆลงมาตามที่เราตั้งๆไว้นะครับ อ่ะนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ถูกติดกันสี่ไม้แล้วนะ กำไรของเราก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะครับผมเกือบสองร้อยแล้วนะผมคิดว่า ยังไงก็ถึงแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าว่า จะได้สักเท่าไหร่หรือ จะครบตามเป้าเนี่ย อีกนานแค่ไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับไป
เอาละครับผมหลังจากที่เราปล่อยมาได้สักพักหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็มีแดงบ้างปะปลายนะครับ เขียวก็จะเยอะกว่าอยู่นะ อ่า ตอนนี้กำไรเราก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบแล้วนะครับผม อ่า เมื่อกี้มันก็ขึ้นไปได้เยอะกว่านี้แล้วแหละ ตอนแรกมันเกือบพันแล้วนะ แต่ว่ามันเพิ่งโดนไปเนาะ เออ แต่ว่าก็ถือว่ายังไม่แย่ครับผม ยังไม่ถึงกับติดลบนะ ถึงแม้ว่ากำไรมันจะลดลงไปบ้างนิดหน่อย อ่า แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะปล่อยต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผม อ่า เอาให้มันครบไปเลยนะครับ จริงๆเนี่ย เก็บแบบเนี้ยมันจะเร็วนะครับผม อ่า สูตรเนี่ยเร็วเพราะว่าผมเคยลองแล้วนะ อ่า มันก็เก็บได้เร็วอยู่นะครับ แต่ว่าวันเนี้ยมันดันแตกอะ เออ มันแตกอะ มันแบบว่าเหมือนว่ามันเสียหลายไม้ติดอะ แล้วมันแบบว่าเหมือนมันกำไรมันก็ลดลงไปนะครับผม อ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยกำไรของเราก็อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ แล้ว จะครึ่งทางแล้ว ไม่เป็นไร เก็บใหม่นะครับผม เพราะว่าเรามีทุนเนี่ยตั้งหมื่นหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเราเล่นแค่ทีละพันอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ เงินน้อยก็คือเงินนะครับผม อ่า เงินน้อยก็คือเงินนะ อ่า เดี๋ยวเราจะปล่อยต่อไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ามันยังลดอีกเนี่ย เราก็อาจจะหยุดนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเล่นใหม่เวลาอื่นนะครับผม อ่า รอดูตามกราฟตามอะไรหน้าบอทนะครับผม เขามีบอกหมดนะ อ่า เปอร์เซ็นต์การชนะ เปอร์เซ็นต์แพ้เงี้ยว่ามันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลยดีกว่าครับผม เอาละครับผม หลังจากที่เราปล่อยมาได้สักพักนึงเนี่ย ตอนนี้ก็ครบตามเป้าแล้วนะครับผม อ่า ผมตั้งกำไรไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับผม ตอนนี้ได้มาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม ได้มาเพิ่มอีกตั้ง หนึ่งร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูดีกว่า ได้ยังไง โอ้ เขียวรัวๆนะ อ่า มีแดงแค่สองไม้เท่านั้นนะครับผม ที่เหลือเขียวหมดเลย แปดไม้นะครับ นี่นะ อ่า กราฟก็ อ่า ถือว่าโอเคนะครับผม ดีนะที่เราผ่านมาได้นะ อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เอาได้กำไรมาก็ถือว่าเกินเป้าที่เราตั้งไว้นะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ
Негры все пидорасы ебаные, блядь. Негры все пидорасы, будем их.